รัสเซียยึดพื้นที่กันชนถล่มซูมี-ดเนโปรเปตรอฟ ฟาดยุโรปเปิดหน้ารบทำลายตัวเอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar สถานการณ์การเจรจาสันติภาพเพื่อจะยุติศึกตัวแทนยูเครนนั้นมีแนวโน้มว่าจะล่มซะละค่ะ มีข้อสังเกตนะคะว่าสื่อตะวันตกเนี่ย ช่วยกันอย่างมากเร่งเผยแพร่ว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยอมตกลงแล้วจะลงนามสันติภาพกับรัสเซียในเร็วๆนี้แล้ว แต่ในข้อเท็จจริงคืออะไรสำนักงานประธานาธิบดีเซเลนสกี้ประกาศว่ายูเครนไม่มีวันยอมรับเงื่อนไขของรัสเซียที่ให้ลดกำลังทหารห้ามเป็นสมาชิกนาโต้แล้วก็ให้ยอมรับห้าภูมิภาครวมกับรัสเซียเงื่อนไขเนี้ยเขารับไม่ได้นั่นคือการเสียศักดิ์ศรีเสียอธิปไตย อันนี้ละค่ะแล้วมันจะมีการเจรจาหรือลงนามสันติภาพอะไรได้อย่างไร จริงแล้ววิสคอฟผู้บอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปแต่เสือพาดหัวกันตรึมว่าเซเลนสกี้ยอมแล้ว เพราะว่า สหรัฐขู่อย่างนั้นอย่างนี้และเซเลนสกี้กลัว ที่สำคัญแกนนำนาโต้และ อี ยู อย่างอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนี เรียงหน้ากันมาเลยค่ะออกมาคำรามเราไม่มีวันยอมให้รัสเซียชนะ ประกาศพร้อมส่งทหารเข้ายูเครนและ ออกแถลงการร่วมอีกนะคะให้ยึดทรัพย์รัสเซียทั้งหมดของรัสเซียเอามาจ่ายให้ยูเครน ออกอาการคลั่งจัดเลยเพราะว่าถูกกันออกจากโต๊ะเจรจา ได้แต่จัดคุยกันเองแล้วก็ออกคำสั่งเองฝ่ายเดียวนั่นแหละรัสเซียไม่สนใจเลย ประธานาธิบดีปูตินเตือนยุโรป พวกคุณกำลังทำลายตัวเอง ผู้เกษียณอายุที่ทำงานมา สี่สิบ ปีกำลังต้องคุ้ยอาหารในถังขยะ ถ้าสิ่งนี้มันไม่ใช่สัญญาณเตือนภัยระดับประเทศแล้วมันคืออะไร พวกคุณยังดันทุรังจะทำสงครามกับรัสเซียต่อให้ได้โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา อีกคนค่ะแรงเลยวันนี้สเกลาฟรอฟรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเขาให้สัมภาษณ์สื่อค่ะ ชกหมัดตรงเลยบอกว่า แม้ยุโรปจะมองว่าตัวเองเป็นขั้วอำนาจที่แยกออกมาต่างหากแต่ความจริงท้ายที่สุด ยุโรปก็ต้องทำตามคำสั่งสหรัฐสั่ง ดังนั้นสิ่งที่ยุโรปพูดมันจึงไม่มีความสำคัญเลย เพราะยุโรปนั้นต้องพึ่งพาสหรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางในมิติทางเศรษฐกิจและการทหารด้วย พวกคุณนั้นมีโอกาสกอบกู้สันติภาพ แต่กลับโยนมันทิ้งไปซะเอง งานนี้จะบอกว่าลาฟรอฟลาก อี ยู มาตบกลางอากาศมันก็ใช่ล่ะค่ะ กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เปิดเผยแผนการยกระดับรุกกระหน่ำยูเครนอย่างมากทั่วทั้งแนวรบ กำลังยูเครนนั้นสูญเสียกำลังพลเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นายในหลายภาคส่วนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเมื่อวานต่อวันนี้ วันก่อนหน้านี้ก็พันกว่า เรียกว่าวันละกองพันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ที่เดียว คือตลอดแนวหน้าสู้รบซึ่งยาวทีเดียว กระทรวงยังระบุอีกว่ากองกำลังรบทั้งทางกองรบเหนือกองรบตะวันตก ใต้กลาง ตะวันออกและดเนโปร ต่างรายงานการปะทะกันอย่างหนักหน่วงในภาคพื้นดิน ทั่วแนวหน้านะคะ ด้วยรถถังรถรบทหารราบและปืนใหญ่ คือมีการยิงด้วยขีปนาวุธและโดรนแล้ว ก็ตามด้วยการบุกภาคพื้นดิน มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ารุกแล้วนะ ไม่รอช้าแล้ว สถานการณ์ล่าสุดของยูเครนคือ ตอนนี้แนวหน้ากำลังพังทลายนะคะ เจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐกลับทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ต่อประเด็นสำคัญว่าในไม่ช้านี้เคียฟจะสูญเสีย ไม่เพียงแต่พื้นที่ส่วนที่เหลือของภูมิภาคโดเนสนะ แต่ยังจะรวมถึงภูมิภาคอื่นๆด้วย เจ้าหน้าที่สหรัฐไม่สนใจ แต่ตัวทรัมป์เองก็พูดแย้มออกมาเรื่อยๆ ว่าถ้าไม่ยอมรับเงื่อนไขสันติภาพที่เสนอมาเนี่ย สงสัยก็คงต้องปล่อยให้รบไปจนตายไปข้างหนึ่ง ประมาณนั้น คือพูดแรง แล้วก็ยังขู่อีกว่าถ้าไม่รับแผนสันติภาพ จะตัดความช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอยุโรปสหรัฐ ยูเครนไปจัดกันที่เจนีวา บอกเป็นความลับลับอะไรรู้กันหมด สื่อเอามาปูดหมด แล้วก็เปิดด้วยว่ามี ยี่สิบสี่ ข้อตัดข้อเรียกร้องรัสเซียอย่างนั้นอย่างนี้ พูดเหมือนกับว่าตัวเองคุมเกมตัวเองชนะศึกประมาณนั้น อเล็กซานเดอร์ สเตปานอฟ คนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารจากสถาบันกฎหมาย และความมั่นคงแห่งชาติ สถาบันประธานาธิบดีรัสเซีย เอ่อ ปูตินนะคะ ของเครมลิน ปูตินเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ที่นี่ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหาร สถาบันนี้ มุ่งเน้นทางด้านเศรษฐกิจแห่งชาติและบริการสาธารณะ ชื่อย่อนะคะ เรเนปา อาร์ อี เอ็น อี พี เอ อันเนี้ยปูตินตั้ง แล้วก็เจาะลึกทางด้านเศรษฐกิจการเมืองการทหาร ออกบทความบทวิเคราะห์ค่อนข้างโอเค เพราะว่าเอ่อเอาข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบ ประสานกับข้อมูลซึ่งทางฝั่งตะวันตกพูด แล้วเอามาวิเคราะห์ประเมิน น่าสนใจทีเดียว สเตปานอฟเขาบ่งชี้ว่านี่ชัดเจนนะว่าแนวป้องกันแนวแรกของยูเครนนั้นพังทลายลงแล้ว ส่งผลให้เกิดการรุกแบบไดนามิกของกองทัพรัสเซีย โดยเฉพาะเมื่อกองกำลังรัสเซียรุกคืบ และตำแหน่งเสริมของเคียฟกำลังน้อยลงเรื่อยๆ จะอะไรล่ะปัญหาเรื่องขาดแคลนคน ตอนนี้กระแสต่อต้านแรงมากถึงขนาดบางคนพกระเบิด และถ้ามาบีบบังคับเขาไปแนวหน้าเขากดระเบิดเขายอมตาย ก็ปรากฏว่าเสียชีวิตจริงๆ กระแสแบบนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับกองทัพ ของยูเครนนะคะ ขาดแคลนอยู่แล้วไปบีบบังคับ และไม่มีการฝึกที่เพียงพอเท่ากับส่งคนยูเครนไปดับที่แนวหน้า เรียกว่าทั้งครอบครัวฐานพันศึก ทั้งครอบครัวลูกเล็กเด็กแดงตอนนี้ไม่พอใจก่อวอร์ดประท้วงหลายจุด แต่สื่อทางฝั่งตะวันตกไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ แต่ว่าต้องไปดูใน วี เค หรือในเอ่อโซเชียลมีเดียนะ จะเห็นเลยว่ากระแสต่อต้านเนี่ยมันผุดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถามหาว่าเอาลูกชาวบ้านไปรบอะลูกตัวเองอยู่ที่ไหน วงเล็บอยู่อังกฤษค่ะ สเปตานอฟยังชี้อีกว่าพื้นที่ชายแดนถัดไปที่หน่วยบังคับบัญชาของรัสเซียนั้นหมายตา และพิจารณาว่าอาจเป็นเขตกันชน คือที่ไหนบ้าง ซูมี คาคีฟ เดเนโปรเปตรอฟ ชัดเจนนะคะ เมื่อวานเพิ่งรายงาน แปดเมืองในย่าน เอ่อ ที่จะเป็นเขตกันชนในคาคีฟ แล้วก็ในใกล้ๆคือโดเนส เขาบอกว่าการปลดปล่อยเคอร์ซอนและซาโปริเซียก็อยู่ในเป้าหมายที่จะต้องปลดปล่อยหรือขับไล่ฐานของยูเครนออกไปแบบเบ็ดเสร็จ ต้องปลดปล่อยแบบสมบูรณ์ด้วย การปลดปล่อยภูมิภาคทะเลดำตอนเหนือ แล้วก็มีความสำคัญทีเดียวทางด้านยุทธศาสตร์ เพราะนั่นเป็น พูดง่ายๆทางออกของยูเครนทางทะเล แต่ในสภาพปัจจุบันก็เป็นฐานในการโจมตีไครเมียตลอด แล้วก็เป็นการที่ นาโต้สามารถส่งเรือส่งทหารส่ง อาวุธยุทโธปกรณ์มาที่ท่าเรือของโอเดสซาได้ ดังนั้นหากมีการเจรจา แน่นอน นิโคลาเยฟที่อยู่ถัดไปติดกับโอเดซาและโอเดซาก็จะกลายเป็นเป้าในการกำหนดเป็นพื้นที่กันชนแน่นอน ตกลงผู้เชี่ยวชาญท่านนี้ก็สรุปนะคะว่าเครื่องจักรทางทหารทั้งหมดของยูเครนเวลานี้อยู่ในสภาวะหมดประสิทธิภาพเชิงยุทธศาสตร์แล้ว สาเหตุที่ยุโรปก็หยุดอเมริกาก็หยุดเพราะปัญหาเรื่องคอร์รัปชันอื้อฉาวหนักแต่ประเด็นนี้ถูก list ขึ้นมาจากใครคะ ถ้าอเมริกาไม่ไฟเขียวดังนั้น เป็นไปได้ว่าความพยายามจะหาทางลงให้เซเลนสกี้มีอยู่จริงเพื่อจะเปลี่ยนมือเปลี่ยนไม้ นั่นคือหน้างานในสมรภูมิตอนนี้รัสเซียชนะขาดแล้วถ้าว่าถึงปัจจุบันเลยนะคะ ไม่ว่ายุโรปยูเครนจะเสแสร้งว่าตัวเองนั้นเป็นผู้กำหนดเกมเรื่องสันติภาพแต่ความจริงตรงหน้ามันสวนทางนะคะ ถ้ารัสเซียไม่เอาด้วยเพราะคุณบิดเบือนหรือคุณบิดเอาผลประโยชน์ไปให้ผู้ที่แพ้สงครามอยู่แล้วผู้ชนะใครเขาจะยอม ยิ่งไม่ยอมรับความพ่ายแพ้และข้อเท็จจริงนี่หน้าสนามรบก็จะยิ่งสำหรับยูเครนนะคะจะยิ่งเสียพื้นที่เพิ่มอีกอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด